สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเที่ยวทุกท่านนะคะ คลิปนี้แก้มจะพาทุกคนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปเดียวกันกับที่แก้มมาเที่ยวสีคิ้วนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะ แก้มขับมอเตอร์ไซค์ออกจากนนทบุรีนะคะ มาที่ลานกลางเต็นท์ทานดารานะคะอำเภอสีคิ้ว ลงจากทานดาราก็ไปขึ้นลานกลางเต็นท์ ยู เอฟ โอ ต่อแต่ว่าไม่ได้นอน ลงมาจาก ยู เอฟ โอ ก็ขึ้นไปเที่ยวเขายะเที่ยงต่อค่ะ ลงจากเขายะเที่ยงแก้มก็เข้าไปค้างคืนในตัวเมืองโคราชหนึ่งคืนค่ะ ตอนนั้นก็ไปเดินเซฟวัน พอออกจากตัวเมืองโคราชก็มุ่งหน้ากลับกรุงเทพค่ะ แต่ว่าอ้อมไปเที่ยวตรงเขาใหญ่ก่อน โดยตอนแรกเนี่ยแก้มคิดว่าแก้มจะเอ่อเข้าไปกางเต็นท์นอนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นพอไปถึงอุทยานแล้วแก้มลืมเอาเงินสดไปนะคะ ก็ลืมไม่ได้กดไป คือลืมไม่มีสักบาทเลยอะโดยเข้าด่านไปตอนแรกอะนะคะ มันก็สแกนได้ ข้างในตรงลานกลางเต็นท์เนี่ยเขารับเงินสดนะคะ ก็เลยไม่ได้นอนค่ะ วันนั้นแก้มก็เลยยิงกลับกรุงเทพเลยนะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ นี่รับเงินสดเท่านั้นไหมคะ
จ้ะเงินสด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกไปไปกดก่อนแล้วก็เดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่
มาโอนให้พี่ก็ได้นะ
โอนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป
ค่ะ แล้วแล้วข้างในนี่โอนได้ไหมคะ ที่เวลาซื้อของอะ
มีมีสแกนได้ข้างบน
อ๋อ โอเคได้ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ
จ้าไม่เป็น
เออเข้ามาด่านแรกนะ ไอ้ตรงตรงที่เข้ามาตรงป้ายอะแล้วซื้อตั๋วค่าเข้าด้านในนะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ รถยนต์ สามสิบ นะคะ มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาท หกล้อขึ้นไปร้อยหนึ่ง ราคาของชาวต่างชาติก็ผู้ใหญ่ สี่ร้อย ค่ะ แล้วก็เด็ก สองร้อย แก้มก็จ่ายไป หกสิบ บาท เพราะว่า ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ ส่วนค่ากางเต็นท์เนี่ยต้องไปติดต่อด้านในนะ ไป
ใจมันพร้อมออกพร้อมหมุนออกเดินทางสู่โลกกว้างไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนสองล้อพาฉันไปทุกทางไม่อยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้องออกไปค้นหาฝันบนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัสไม่อยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้องออกไปค้นหาฝันบนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส ภูเขาสูง ท้องฟ้ากว้างรอฉันอยู่ปลายทาง ผ่านป่าเขียว ผ่านทุ่งนาเก็บเกี่ยวความทรงจำ ไม่อยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้องออกไปค้นหาฝันบนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัสไม่อยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้องออกไปค้นหาฝันบนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส บางครั้งก็เหนื่อยล้าเหนื่อยใจแต่ใจไม่เคยยอมแพ้เพราะรู้ว่า บนเส้นทางนี้ยังมีสิ่งดีๆรอฉันอยู่ ไม่อยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้องออกไปค้นหาฝันบนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัสไม่อยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้องออกไปค้นหาฝันบนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส บางครั้งก็เหนื่อยล้าเหนื่อยใจแต่ใจไม่เคยยอมแพ้ เพราะรู้ว่าบนเส้นทางนี้ยังมีสิ่งดีๆรอฉันอยู่ มีอยู่บ้านไม่อยู่แต่ห้อง ไม่คิดจะกลับไปให้สุดฟ้าสุดดินผู้หญิงคนนี้ไม่คิดจำกัดมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวไปสู่ฝัน
ไม่รู้ในกล้องมันเห็นขนาดไหนนะ ตรงจุดชมวิวนี้ยังยังไม่ใช่จุดที่ซื้อตั๋วกางเต็นท์นะคะ ต้องเข้าไปข้างใน พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขี่จากตรงนี้ไปอีก สิบสาม กิโลค่ะ เป็นลำตะคองก็ไปไปซื้อตั๋ว ที่เราจะกางเต็นท์ตรงนั้น ไป ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ จำไม่ได้นะแฮะ หรือตรงนู้นวะ ปกติมากับพี่ขุนเนาะ มากับคนอื่นก็ ฝากเขาซื้อ นี่มาคนเดียว ก็มั่วๆไปฮะ สนุกดีเหมือนกัน สวัสดีค่ะโอเค
ตรงไปแล้วก็เลี้ยว
อ๋อ
ตรงขึ้นไปสามกิโลแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอเคได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค พี่เขาให้แผนที่มาด้วยนะ ไม่ได้ซื้อตรงนี้ว่ะ ไปซื้อตรงนู้นว่ะ ขอโทษ ถ้ามาแวะพักตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้เข้านะคะ ตอนแรกอะ ลังเลว่าจะนอนดีไหม ตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะนอนดีหรือเปล่า กลัวลิงว่ะ เออ กลัวลิงอะครั้งที่แล้วเห็นมันมาเปิดกล่องของนักท่องเที่ยว เป็นกล่องพลาสติก มันแกะได้ด้วยอะมันแกะได้แล้วก็แบบเอาของข้างในไปนะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูว่ายังไง แผนที่นะคะ คือเราอยู่ตรงนี้ เราจะไปลานกางเต็นท์ตรงนี้ ก็คือ ขี่ไปตามทางเนี้ย ไปทำทางตรงเนี้ยนะ แล้วก็ขี่มาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ มีป้าย อ๋อ ลานกางเต็นท์ ไปอีก อ๋อ มีลาน มันมีสองลานเหรอ พี่คะ เออลานกางเต็นท์มันมีสองลานเหรอพี่ มีลานเดียวไปทางนี้ไหมคะ จากตรงนี้ก็ตรงไปก่อน มันเป็นสามแยกใหญ่อยู่อะ ห้ามรถทุกชนิดเข้า โอเค สวยดี เหมือนไอ้นี่เลยสีมันนาเกลือเลย นี่ป้ายเขาบอกนะคะว่า ห้ามรถทุกชนิดเข้านะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ สองร้อย ปี ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐอเมริกานะ น่าจะเดินไปได้มั้ง ไม่อยู่บ้านไม่ไป เพราะว่าคนคงคอนเซปต์ช่องนะคะ ไม่เดิน
ใจมันพร้อมล้อก็หมุน ออกเดินทางสู่โลกกว้าง ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝน ใจฉันพาฉันไปทุกทาง ไม่อยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านออกไปค้นหาฝัน บนเส้นทางที่ทอดยาวร้อยฉันไปสัมผัส
โอเค เจอลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีที่เดียว ลิงมาแล้ว ตอนนั้นแก้มกับพี่ขุนไปกางอยู่ข้างในตรงนู้นนะคะ ตรงริมน้ำนะ มีกวางเดินก็เลยกะว่าจะไปกางที่เดิม แต่ต้องจอดซื้อตั๋วตรงนี้ก่อน แต่พอขี่มาตรงนี้แล้วจำได้ละ สถานที่กางเต็นท์ลำตะครอง สวัสดีค่ะ เขา รับเงินสดอย่างเดียวห้ามให้ก่อไฟบนพื้นนะคะ แล้วก็ห้ามใช้เตาถ่าน เพราะว่ามันอาจจะแบบประกายไฟเนาะ มันอาจจะไปโดนหญ้าแห้งนะ แล้วก็ ไฟไหม้ สรุปแล้วก็คือไม่ได้กางเต็นท์นอนที่นี่นะ เพราะว่าไม่ได้เอาเงินสดมาเลย ไม่ได้เอามาเลยอ่ะ เออ จะไปขอขอตังค์ใครได้ป่าวะ แล้วก็โอนให้เขาอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอยากเข้ามาดูเฉยๆอ่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็เคยมาแล้วล่ะ เดี๋ยวถ่ายลิงกับกวาง เดินดูลิงกับกวางเล่นๆนิดนึงก็ได้ สะพานลำตะคองนะคะ เป็นสะพานที่ครั้งที่แล้วที่แกมานอนแกไม่ได้มาเดินดูนะ คุณกวางสวัสดี นั่น บาย
ไม่มอง เอามองก็ อย่าไปแตะ เขาไม่ใช่กวางเลี้ยงนะ
เต็มหญ้ากินสบายใจเลย สองคน อากาศมันเย็นสบายดีเนาะ คุณกวางเนาะ เนอะ อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหมน่ะ อยากกินด้วยจัง จุดตรงนี้นะคะ ที่มันใกล้ๆริมตลิ่งตรงนี้นะ เขาก็ห้ามกางเต็นท์ ซึ่งมันก็ มันก็ปกติทั่วไปแหละ แต่ว่า ก็ย้ำเตือนกันอีกสักครั้งนะคะ โอเค โอ้โห โอ้ย โอเค แดดอย่างเปรี้ยงเลย ตอนนี้ มันยังไม่เย็นนะคะ ช่วงห้าหกโมงน่าจะดีนะ แต่ตอนเย็นก็ยุงเยอะนะคะ ก็ เอายากันยุงมากันด้วยนะ ตรงนี้มีป้าย ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์แล้วก็ห้ามผ่านเวลาห้าโมงเย็นถึงหกโมงเช้า หมายถึงทางเนี้ยเหรอ แล้วเขาไปไหนกันวะ โอเค เดินไปดูแค่นิดนึง นิดนึงก็ได้ โอ้ยมืด น่าจะเป็นเส้นทางแบบน่ะมีพี่ มีพี่เข้าไปเดินนะ แล้วก็เอาไม้เดินป่าไปด้วย ยาวปะวะ แต่มันมีคนไง เราแก้มก็เลยสนใจนะ นิดนึงก็ได้ นิดนึง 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 เรารู้สึกว่ามันไกลไปแล้วเราก็เดินกลับ <laughs> โอเค เอาเขาถอยกันแล้วเหรอ ไม่ไปแล้วเหรอ ครับ มันเอียงหนูกลัว <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องบอกว่า มันไปต่อได้นะพี่ แต่ว่า มันเอียงมากเลย อ๋อ นี่ไง สะพานมันพังนะ แต่ก็มีคนไปนะ เห็นคนเดิน เขาน่าจะเดินข้ามตรงนี้ไป แล้วก็แบบ ไปเดินกันต่อนะ ไปไหม มีคนอะ มันไกลเปล่าอะ แล้วเราจะข้ามไปยังไงอะ โอ้ นิดนึงก็ได้ อุ้ยเด็กยังไปเลย <laughs> ได้ยินเสียงน้องเรียกตะโกนเรียกคุณแม่อยู่นะ เราเดินไปดูหน่อยก็ได้เนาะ ได้มั้ง เออเออโอ้ยแต่ลื่นมาก เกาะขอบขอบไปแล้วกัน โอเค โอเค ไปไปไปนิดนึงนิดนึง อืม จะมีงูไหมเนาะ ห้อยลงมางี้ โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ มีอะไรไหมอะ <sighs> นี่ไงน้องมาถึงตรงนี้ เราก็ควรจะมาแค่ตรงนี้แหละ อ๋อ มันมีวิวให้ดูด้วยนู่น พี่เขาบอกว่าตัวทากเราก็เลยก้มดูของเราบ้าง ก็เจออยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ ยาวๆอ่ะ งามไส้โดนบ้างเปล่าเนี่ย กลับดีกว่า โอเคเขาขึ้นมามันก็จะเป็น ลานโล่งๆแบบนี้นะคะ เราไม่รู้มันเดินไปไหนอะ แต่แก้มคิดว่าแก้มไม่เดินแล้วล่ะ กลับดีกว่า น่าจะต้องกลับทางเดิม อุ้ย โอ้ยมดมด โอ้ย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 เจ็บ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  ทากนี่มันกินได้ไหม จับกินให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เห็นอยู่เป็น กระดึบกระดึบอยู่ที่เท้านะ กระรอกวิ่งผ่านตกใจ ก็ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับ เสียงกรี๊ดของแก้มในบางคลิปนะที่มันน่ารำคาญนะ คือแก้มก็รู้มันน่ารำคาญแต่ว่า ถ้า ตัดเสียงกรี๊ดออกไปมันจะเป็น dead air เยอะมากอะ ก็เลยใส่ไปบ้างนะคะสำหรับคนที่ คือพี่ๆบางท่านเขาก็อยากดูไง เขาก็ อยากดูแก้มกรี๊ด <laughs> ก็สะใจอะไรของเขาก็ไม่รู้นะแต่ว่า ก็ก็เลยลงนิดหน่อยนะคะเป็นเป็นบางส่วนสำหรับท่านที่เอ้ย ยุง ท่านที่อยากดูนะ เพราะมันมีคนที่อยากดูอยู่ไง โอ้ยโอ้ยสะบัดเอียง ไปไหม เสียงจังเลย โอเค เรา อุปกรณ์เราไม่พร้อมนะรองทงรองเท้า โอ้ย แล้วมันก็เย็นแล้วด้วยอ่ะ จะเกาะกลุ่มไปกับครอบครัวเมื่อกี้ก็กลัวเขารำคาญนะกลัวเขา ไม่ยินดี ก็เราก็เกรงใจเขาด้วยเนาะ ก็เลย กลับดีกว่าเพราะว่ามันเป็น มันใกล้ๆอ่ะ มันยังพอกลับได้นะคะ โอเคค่ะ โอเคทุกคน แก้มคิดว่าแก้มจะกลับทางปราจีนบุรีนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยไปทางนู้นเลย แล้วเหมือนว่ามันจะกลับได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองลองก่อน แต่คิดว่าไปได้นะ ลองดู เมื่อกี้เห็นป้ายปราจีนไปทางนู้นไม่รู้ได้ไหม เดี๋ยวลองไปดูกัน
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me.
ขอบคุณมากนะคะ
เอ่อเฟซบุ๊กเป็นอันไหนครับ
นี่ค่ะพี่ อันนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแก้มจะวิ่งยาวๆถึงกรุงเทพเลยนะคะ ก็จะถึงค่ำๆหน่อย ลากันไปด้วยคลิปน้องช้างระหว่างทางนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แก้มนะคะ แล้วเจอแก้มใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย